สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้านะคะ
เป็นที่จอนะคะ
ตัวนี้ลูกค้า
จอ
ราคาเปลี่ยนจอจะมีสองอย่างก็คือจอเทียมอยู่ที่2,100แล้วก็จออย่างดีอยู่ที่ 3,500
เปลี่ยนจอไปนะคะ ตัวนี้นะคะปุ่มล็อกกดได้นะคะ สัญญาณซิมสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นนะคะ
ก็ใช้
ตูดชาร์จชาร์จเข้านะคะ
อย่างเดียว2,000นะ2,100นะ
ใช่ค่ะเทียม2,100
ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงกดได้นะคะ ปุ่มสั่นทำงานนะคะ
เฮ้ยมีคนตามกูขึ้นเองเว้ย
แฟลชสามารถใช้งานได
2,100 2,100 ใช่ไหมครับ
ค่ะจอเทียม2,100แล้วก็จอ
้ หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได
อย่างดี 3,500
้
พี่ลองคิดดูก่อนก็ได้ค่ะ
ตัวนี้เป็นแสงสว่างน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างมากที่สุด
มันรวมโครงการด้วยนะหรือไม่รวม
รวมค่ะ
เดี๋ยวผมมาทำครั้งที่หนึ่งได้ไหมผมโครงการคนละครึ่งอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
นะคุยผมต้องทัก
เดี๋ยวเรามาเช็คเซ็นเซอร์ลำโพงบนแล้วก็ลำโพงล่างกัน
ทำให้ผม ช่างเขาไม่อยู่แล้ว
ตัวนี้เซ็นเซอร์ทำงานนะคะ
ช่างเป็นน้องอีกคน
7โทรฟรีค่ะ
อ๋อ
dtac ขอแนะนำช่องทางยกเลิกรับ
เรื่องการ
SMS เช็คยอด
ลำโพงบนได้ยินนะคะ
และอื่นๆ โทร *777 ฟรีเบอร์เดียวจบได้
ลำโพงล่างได้ยิน ต่อไปเราจะมาเช็คสัมผัสกัน หน้าจอสามารถสัมผัสได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเช็คสแกนนิ้วแล้วก็สแกนใบหน้ากัน ตัวนี้สแกนนิ้วได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเช็คสแกนหน้ากัน ตัวนี้สแกนใบหน้าได้นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเช็คกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็ไมโครโฟนดู ตัวนี้เป็นกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค 1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เดี๋ยวเรามาฟังกัน กล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คโอเค กล้องหน้ากล้องหลังไม่ได้ยินนะคะ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ